คำเตือน รายการต่อไปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่รุนแรง ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบก็ปิดไปซะไอเวรแต่ถ้ามาดูเพื่อความบันเทิงก็นั่งแหกตาดูอยู่เงียบๆนะ
อีพี่ก๊อฟเดอะเซซิสอะ
ก๊อปพ่อก๊อปแม่มึงนะไอเด็กเหี้ย
ก็ขอสวัสดีวันเด็กทุกคนกันด้วยเนอะก็กลับมาเจอกับปื๊ดกันอีกแล้วนะปื๊ดนะไม่ใช่เบิร์ดนะ ปื๊ดไม่ใช่เบิร์ด <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะมีคนฟังผิดหลายคนมากเลยนะ แล้วก็วันนี้ปื๊ดไม่ได้มาทำคลิปรีวิวนะแต่ปื๊ดมาทำคลิปจัด 10 อันดับไคจูที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองก็เป็นคอนเทนต์ใหม่เลยนะคอนเทนต์จัด 10 อันดับนะแล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ใหม่นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนอะหรือถ้าอยากสนับสนุนก็สามารถใช้ระบบ Super Thanks ได้นะก็ส่วนรายได้จาก Super Thanks นี่เปิ้ลก็จะเอาไปเก็บเป็นค่าคอมใหม่นั่นเอง <laughs> กำลังเก็บอยู่นะช่วงนี้ <laughs> ใครที่อยากสนับสนุนก็สนับสนุนกันได้นะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ อันดับที่ 10 มิเลก็อตนะก็จะเป็นไคจูที่อยู่ในยุคมิเลเนียมนั่นเองนะเงื่อนไขในการได้ก็ต้องมี 20,000 G Cell นะเพื่อซื้อนะและเป็นไคจูที่เลือดนี่โหดมากๆเลยนะอยู่ที่ 3,000 นะเริ่มต้นเป็นไคจูที่อึดนะซึ่งเวลาชาร์จหรือเวลาปล่อยลำแสงอะไรเนี่ยก็จะนานกว่าของชาวบ้านนะแต่อนุภาคความรุนแรงนี่ก็จะแรงตามด้วยนะแล้วก็จะอยู่นานด้วยนะอย่างเช่นถ้า Atomic Breath เนี่ยก็จะชาร์จแบบชาร์จนานนะแต่ปล่อยก็จะปล่อยนานด้วยนะซึ่งเป็นหนึ่งในไคจูที่สามารถเอามา PVP ได้มันถนัดมือเลยนะสำหรับแบบสายแบบสลายเลือดนะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีเลยนะแต่เวลาชาร์จหรือ cooldown หรือแบบจะกดใช้ skill ต้องรอนานหน่อยนะสำหรับมิเลโกจินะอันดับที่ 9 เฮเซก็อตซิล่านะเฮเซก็อตซิล่าก็จะเป็นไคจูที่มีราคาประมาณ 125,000 G Cell นะเป็นไคจูที่ mana ก็ cooldown เร็วนะแล้วก็โจมตีได้ไวอีกนะสามารถสแปมได้รัวๆเลยนะท่าแรกๆนะท่า E กับท่า Q นะสแปมได้รัวๆเลยแถมสแปม Atomic Breath ได้อีกนะไหนจะ Nuclear Pulse อีกนะซึ่งก็เป็นหนึ่งในไคจูที่เอาไว้ PVP ก็มันนะแต่เสียอย่างเดียวคือการเคลื่อนที่ช้ามากๆเลยนะอาจจะตามไคจูตัวอื่นไม่ทันนะแบบเวลาวิ่งตามหรือแบบวิ่งไป PVP ตามนะแล้วก็อยู่ที่คนเล่นนะถ้าเล่นเก่งก็ถือว่าตบได้เกือบทุกตัว <laughs> เพราะว่าปื๊ดเคยลองมาแล้วนะ <laughs> อันดับที่ 8 Monster Zero ข้ามมาฝั่ง Monster World บ้างนะ Monster Zero นี่ก็จะเป็นไคจูที่ต้องการ 500,000 G Cell นะแล้วก็เลเวล 100 ของ Godzilla 2019 นั่นเองนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยวิธีการได้นี่ยากมากเลยนะคือต้องเลเวล 100 ทุกตัวนะของไคจูนะแต่ตอนนี้เขาปรับให้มันได้ง่ายขึ้นแล้วน่าจะ nerf ด้วยแหละเป็นไคจูที่สามารถเอาไป PVP ได้ทั้งบนบกแล้วก็อากาศนะถือว่าโกงมากเลยและแถมยังจะยิง Gravity Beam ได้อีกนะ ซึ่งก็ถ้าเอาไป PVP แบบสายซุ่มหรือแบบสายแบบค่อยๆตอดแบบตอดแล้วหนีตอดแล้วหนีนะก็น่าจะแบบใช้ได้เลยนะสำหรับ PVP นะ แต่ก็เน้น1-1มากกว่าแบบการไปโจมตีหลายตัวนะ เพราะว่าถ้าโดนโจมตีจากหลายๆตัวเนี่ยคงไม่ไหวนะ แต่ถ้า 1-1 ก็น่าจะพอไหวอยู่สำหรับ Monster Zero นะ อันดับที่7 Godzilla 2019 นะ หรือ Godzilla ของ Monster World อีกแล้วนะ เรายังไม่ออกจาก Monster World นะ <laughs> เป็นโมเดลที่ 2 ของ Godzilla ของ Monster World นั่นเองนะ เป็นการปรับโมเดลให้แบบดูเป็น Godzilla ของฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้นนะด้วยครีบนะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 35,000 G Cell นะ เป็นไคจูตัวหนึ่งนะที่ cooldown ในการโจมตีนี่ก็ไวอยู่นะ ถ้าเล่นดีๆก็ถือว่าโกงเลยนะ ทั้งเดินไวแล้วก็โจมตีไวอยู่นะสำหรับ Godzilla 2019 นะ และแถมยังมีท่าชาร์จของ Atomic Breath ที่พุ่งยิงขึ้นฟ้าอีกนะ แล้วก็ท่ากระทืบเท้าที่เป็นการโจมตีเป็นวงกว้างนะ ก็เป็นไคจูที่สามารถเอาไป PVP ได้เหมือนกันนะได้ทั้งแบบจัดการทั้งคนหมู่มาก แล้วก็ PVP แบบ 1-1 นั่นเองนะ อยู่ที่ทักษะนะ ถ้าเล่นเป็นก็เก่งเลยนะ Godzilla 2019 เนี่ย อันดับที่6 Godzilla Ultima นั่นเองนะ เราย้ายกลับมาฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะสำหรับ Godzilla Ultima นั่นเองนะ Godzilla Ultima นี่จะได้เปรียบคนอื่นเขาตรงเลือดเยอะ เริ่มมาก็เลือดเยอะเลยนะ ประมาณ 5,625 นะ เงื่อนไขในการได้ก็ต้องมี Jet Jaguar level 75 นะ แล้วก็มีตังอีก 500,000 G Cell นะ ก็เป็นตัวที่ต้องทำเงื่อนไขนะถึงจะได้ ส่วนใหญ่พวกตัวไคจูที่ทำเงื่อนไขนี่ก็จะโหดๆทั้งนั้นเลยนะ จะได้เปรียบเขาตรงความอึดแล้วก็ท่าที่มีหลายท่านะ เอาไว้โจมตีระยะไกลได้หลายท่าเลยนะตัวนี้นะ ก็ Atomic Breath ก็ตีไปแล้วอ่ะ2อัน <laughs> มีทั้งแบบ Atomic Breath ฟันเป็นดาบนะ <laughs> แล้วก็อันที่2ก็โจมตี Atomic Breath พ่นปกตินะตามเมาส์ ซึ่ง cooldown ก็อาจจะกินเวลามากหน่อยนะ แล้วก็เดินช้าด้วยนะ แต่ก็แลกมาด้วยที่ความอึดแล้วก็ damage ที่รุนแรงนะสำหรับ Godzilla Ultima นั่นเองนะ อันดับที่5 Mecha Godzilla 2021 นะกลับไปที่ฝั่ง Monster World อีกแล้วนะ เป็นการเอา Mecha Godzilla มาใช้ครั้งแรกนะในของ Monster World นะ เงื่อนไขในการได้ก็ต้องมีเลเวล 50 ของคองนะ แล้วก็เลเวล 20 ของ Monster Zero แล้วก็เลเวล 50 ของ Godzilla 2021 นะ แล้วก็ตังอีก 350,000 นะ ซึ่งเงื่อนไขเยอะขนาดนี้ก็เป็นตัวที่โหดมากเลยนะสำหรับการ PVP นะ แล้วก็ไหนจะเลือดเริ่มต้นมาก็ 5,000 เลยอะ <laughs> โกงกว่าชาวบ้านเขาเลยเลือด 1% ในการ regen ด้วยนะ ถ้าโดนโจมตีหรือเลือดน้อยก็อยู่เฉยๆก็สักพักก็แป๊บเดียวคง regen เต็มอะสำหรับของ Mecha Godzilla 2021 นะ แล้วซึ่งการโจมตีนี่ก็เน้นระยะประชิดกับระยะไกลได้หมดเลยนะ มีทั้ง missile แล้วก็ Atomic Breath แล้วก็หมัดพลาสมาและแถมมี dash ได้อีกนะ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ PVP ได้มันมากๆเลยนะสำหรับ Mecha Godzilla 2021 นะ อันดับที่4 God 2021 นั่นเองนะ ก็จะเป็นตัวของ Monster World ภาคล่าสุดเลยนะ เป็น Godzilla โมเดลล่าสุดเลยนะ เงื่อนไขในการได้ก็ต้องมีเลเวล 30 ของ Godzilla 2014 กับเลเวล 30 Godzilla 2019 นะ แล้วก็เงื่อนไขของเงินก็ 125,000 G Cell นะ ซึ่งเงื่อนไขเยอะอย่างนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตัวละครไหนที่มีเงื่อนไขเยอะก็ต้องมีเลือดเยอะตามนะ <laughs> หรือแบบอะไรที่โกงกว่าชาวบ้านเขานั่นก็คือเลือดนั่นแหละ ความอึดแลกมาด้วยความอึดก็เริ่มที่ 5,122 นะเลือดเริ่มต้น ถ้าอัพเต็มอยู่ที่ 6,000 นะ ก็จะเป็น godzilla ที่โจมตีทั้งแรงทั้งไวด้วยนะแต่ก็จะระยะสั้นหน่อยนะสำหรับ Atomic Breath ของ Godzilla 2021 นะถ้าใครได้ลองใช้นะ แต่ก็จะมีท่า Pulse Attack อยู่นะ ในการพ่น Atomic Breath ลงพื้นนะเหมือนในหนังนะ ซึ่งวงก็จะกระจายกว้างอยู่นะ ถ้าไคจูตัวไหนเลือดน้อยเดินผ่านมาก็โดนไปทีเต็มๆ ก็ตายได้เหมือนกันนะ ก็เป็นการโจมตีด้วย melee ที่ไวอยู่เหมือนกันนะ ถ้าอัพ regen เต็มเลือดเต็มหรือ damage เต็มนี่ก็คง PVP ได้แบบใครหน้าไหนก็ไม่กลัวสำหรับ Godzilla 2021 นะ อันดับที่ 3 Destroyer นั่นเองนะ เป็นไคจูที่ใช้เงื่อนไขอีกแล้วนะเลเวล100ของ Godzilla เฮเซนะ แล้วก็เลเวล100ของ Godzilla Junior นะ แล้วก็ตังอีก 750,000 นะ เลือดก็เริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 เลยนะ เยอะกว่าชาวบ้านเขาอีกแล้วนะ ซึ่งมีทั้งความอึดแล้วก็ความแรงในการใช้ damage นะ แต่ก็ cooldown ก็ไวด้วยนะ ถ้าอัพเต็มนะ ก็เป็นตัวโหดมากเลยนะ ที่แบบเวลาใครใช้ทีก็ต้องหลีกทางให้เขาไม่มีใครกล้าสู้ แค่แบบบินโฉบมาฟันฟูๆก็เลือดลดไปครึ่งแล้วนะสำหรับ Destroyer นะ เป็นไคจูที่น่ากลัวอีกหนึ่งตัวนะสำหรับ Destroyer นะ อันดับที่ 2 มันคือ Burning Godzilla นั่นเองนะ ก็คือ Burning Godzilla ของยุคเฮเซนั่นเองนะ ก็ตัวนี้ปื๊ดก็จะไว้ใช้ PVP บ่อยๆนะ เป็นตัวที่ได้จากการซื้อ Robux นั่นเองนะ หรือเป็นการซื้อ game pass นั่นเองนะ 600 Robux นะ เลือดเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 อีกแล้วนะ ตัวพวกนี้เลือด 5,000 เริ่มต้นทั้งนั้นเลย ซึ่งความโกงของ Godzilla Burning ก็คือทั้งแรงทั้ง regen ไวด้วยนะ เสียอย่างเดียวแค่เดินช้านะของ Burning นะปื๊ดนี่เอาตัวนี้สู้ไม่เคยแพ้นะ สู้เก่งมากสุดประมาณ 2-3 ตัวนะไคจูนะ ถ้าโดนลุม 2-3 ตัวก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็น่าจะเริ่มไม่ไหวนะ แต่ถ้า 1-1 เนี่ยรับรองชนะแน่นอนนะสำหรับ Burning Godzilla นั่นเองนะ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะสำหรับ PVP นะตบได้รัวๆเลย ยิงเลเวล100เนี่ยตอนที่ปื๊ดใช้อยู่โห ไม่มีใครกล้าสู้มา แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะ นั่นก็คือ Burning Godzilla หรือ Thermo Godzilla ของ Godzilla 2019 นั่นเองนะก็เป็นร่างที่ตอนสู้กับ King Ghidorah แล้วได้พลังจากมอทท่ามานั่นเองนะ กลายเป็น Thermonuclear Godzilla นั่นเองนะ ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ Robux ซื้ออีกแล้วนะ เป็นตัว game pass นะ 1,200 Robux นั่นเองนะเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 นะ ซึ่งตัวนี้ก็ความโกงที่เขารู้ๆกันเลยนั่นก็คือท่าพอลนั่นเองนะ หรือท่าระเบิดนะ แถมตัวนี้นะมีท่าระเบิดตั้ง 3 ท่า โดนกันแบบจุกๆไปเลยนะ melee ก็ cooldown ไว้ด้วยนะ ก็เป็นตัวที่แบบสู้ยากมากเลยนะ ถ้าแบบคนเอามาลงเล่นกันจริงๆนะ ช่วงที่มัน remodel ใหม่ๆนี่แบบระเบิดกันทั่วเมืองเลย ไม่ไหวเลยสำหรับเทอร์โมนิวเคลียร์ก็อตซิล่านั่นเองนะหรือเทอร์โม godzilla นะโอเคก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับรวม 10 อันดับไคจูที่เก่งที่สุดนะในความคิดปื๊ดนะ ใครที่คิดว่าตัวไหนเก่งกว่าหรือแบบตัวนี้อาจจะเก่งกว่าก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะออกช่วยกันออกความคิดเห็นนะก็นี่ก็เป็นคอนเทนต์แรกของปื๊ดนะสำหรับ 10 อันดับนะ ถ้าตกหล่นบกพร่องตรงไหนหรืออยากให้ปรับปรุงอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะแล้วก็ถ้าใครอยากดูที่ปื๊ดรีวิวไว้เดี๋ยวปื๊ดก็ปักหมุดไว้บนตัวไอข้างบนนะแล้วก็ครั้งหน้าใครที่อยากดู 10 อันดับอันไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะอยากให้ทำ10 อันดับไคจูที่เก่งน้อยที่สุดหรือ 10 อันดับก็อตซิล่าที่เก่งมากที่สุดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะแต่ถ้าใครที่อยากสนับสนุนปื๊ดนะก็สามารถสนับสนุนได้โดย Super Thanks นะช่วยมานะรายได้ทั้งหมดที่ได้จาก Super Thanks ปื๊ดก็จะเอาไปเก็บซื้อคอมใหม่นั่นแหละ <laughs> โอเคครับก็น่าจะมีเท่านี้ละแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย